นายหน้าถ้ามีสามสิ่งนี้คุณจะมีลูกค้าตลอดกาล สวัสดีครับทุกท่านผมโบลิ่ง vinvestor และวันนี้นะฮะผมยังอยู่ในบรรยากาศ work from home ทำงานที่บ้าน และวันนี้ฮะสามเทคนิคดีๆ ที่จะมาเล่าสู่กันฟังว่า ทำอย่างไรล่ะ ที่จะให้ลูกค้าหลั่งไหลมาหาคุณตลอดกาล ข้อหนึ่ง คุณจะต้องช่วยเหลือลูกค้าให้มากที่สุด ช่วยเหลือในที่นี้ก็คือว่าการขายอสังหาริมทรัพย์หนึ่งชิ้นเนี่ยคุณต้องช่วยลูกค้าตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะฮะ เช่น เวลาที่คุณรับทรัพย์ของลูกค้ามาขายไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโด คุณจะต้องเรียกได้ว่า one stop service เลย ลูกค้าจะส่งมอบกุญแจถ้าไม่สะดวกมา ให้คุณหามอเตอร์ไซค์ไปรับเลย ห้องลูกค้าสะอาดหรือยังคุณต้องเช็ค ถ้ายังไม่สะอาดคุณบอกลูกค้าเลยบอกว่าไม่ต้องมาครับ เดี๋ยวผมจะจัดการเอาแม่บ้าน มาคลีนห้องให้เรียบร้อย เรียกได้ว่าทำห้องให้พร้อมและสวยงามที่สุด ก่อนที่คุณเนี่ยจะไปถ่ายรูป เวลาคุณถ่ายรูปเมื่อถ่ายรูปเสร็จแล้วสวยงามแล้ว ช่วยส่งให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ เพื่ออัปเดตว่าทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะโพสต์สู่สายตาประชาชน และนี่แหละครับ เวลานายหน้าอย่างพวกเราเนี่ยทำอะไรจบปุ๊บ ถ้าได้อัปเดตกับลูกค้าเป็นขั้นเป็นตอน ลูกค้าจะรู้สึกว่าเออนายหน้าคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตามงานอย่าหายไปเลยนะครับ การหายไปเลยเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะไม่ work นะครับ ข้อสอง คุณจะต้องนั่งอยู่ในใจลูกค้าให้ได้ และนอกจากคุณจะช่วยเหลือลูกค้าทุกสิ่งอย่างแล้วเนี่ยคุณจะต้องคำนึงถึงผลประโยชน์อันสูงสุดของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อหรือผู้ขาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำแนะนำของคุณเนี่ยไม่ว่าจะแนะนำทางผู้ซื้อหรือผู้ขายต้องเป็นคำแนะนำที่ชาญฉลาดที่สุด ราคาประเมินเท่าไหร่ ราคาตลาดเท่าไหร่ คุณจะต้องทราบทั้งสิ้น แนะนำทุกอย่างที่ไม่เวอร์เกินนะครับ และทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นไปได้ และแค่นี้แหละครับ ลูกค้าก็จะบอกกันปากต่อปากต่อปากไปอีก เพราะว่าคนหนึ่งคนเขาก็จะมีญาติมีเพื่อน อย่างผมเนี่ยผมจะเจอนายหน้ามากมาย ทุกคนมีญาติถ้าใครดีบอกต่อ ฉะนั้นแล้วนะครับ ความซื่อสัตย์ของคุณเนี่ยแหละจะทำให้คุณนั่งอยู่ในใจลูกค้าได้เป็นอย่างดี ข้อสาม คุณจะต้องเชื่อมความสัมพันธ์ หลายครั้งนะครับที่เคสจบไปแล้วเนี่ยแต่ความสัมพันธ์ไม่จบ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าคุณเนี่ยยังสามารถ keep connection ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เบอร์โทรศัพท์ หรืออีเมล ทั้งผู้ซื้อ และผู้ขายคุณควรเก็บมันไว้นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ เมื่อปิดเคสแล้วเนี่ย คุณอย่าปล่อยลูกค้าไปเลยนะ คุณยังจะต้องเขาเรียกว่า keep connection ไว้ อย่างน้อยนะครับทำให้ได้ปีใหม่เนี่ย ส่งข้อความไปสวัสดีปีใหม่เขา แค่นั้นแหละครับ ลูกค้าคุณก็จะจดจำคุณได้และที่สำคัญ เขาก็จะบอกลูกค้าปากต่อปาก ลูกค้าคุณก็จะหลั่งไหลมา ไม่สิ้นสุด คุณก็จะอยู่ในใจลูกค้าไปตลอดกาล และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ จะทำให้คุณเนี่ยมีลูกค้าต่อเนื่องทุกวิกฤต เพราะคุณจะอยู่เหนือคู่แข่ง และอยู่ในใจของลูกค้าไปตลอดกาลละนานเทินสาธุ ขอจบด้วยสโลแกนเก๋ๆนะครับ ให้งาน Agent เป็นเรื่องง่ายง่ายเพราะเราคือ vinvestor พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ ขอให้รวยสาธุ สาธุ สาธุ